Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพูดไทยกัน จะขอไม่พูดภาษาอีสานสักหนึ่งวันนะคะ ถ้าวันไหนที่เรา react กับเพลงลาวเนี่ย เราก็จะพูดภาษาลาวไปเลย ภาษาอีสานไปเลย หรือว่าเพลงอีสานเหมือนกันเราก็จะพูดอีสานไปเลย แต่วันนี้นะคะแอนจะมา react เพลงไทยที่เป็นเพลงสตริงและเป็นเพลงที่ออกมาสักพักหนึ่งละ แล้วก็เป็นเพลงของแบบน้องที่น่ารักนั่นก็คือน้องมิลลินะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยน้องมิลลิเขาก็จะมา featuring กับ WONDERFRAME นั่นเอง เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่มีชื่อว่าตาแตก ซึ่งเป็นเพลงที่เราจะมาทำ reaction กันในวันนี้นะคะ ถ้ายังไงทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาแบบ sassy
ช่ำสิเบลาสงขลาปัตตานีแฟนตาซีภูเก็ตเป็นประโยคตกใจเวลาเห็นคนเด็ดแต่งงานไปกินยำกันไหมแต่เราไม่กินเผ็ดเราไว้ได้สิบเต็มใจแล้วตัวเธอตกหลุมเต้าตั้งแต่เจอใจตัวเองเต้นตุบตุบตบเขาตุบตาแตกเลยหล่อมากไปไหมแต่บ้าอยากติดตามตลอดไปต่อแต่นี้มีแค่อยู่แต่งกันไหมตามพี่ตูนติ๊กตอกติ๊กตอกให้คิดอีกไม่นานนะปิ้งปองปิ้งปองหล่อแบบปรมาจารย์นิ่งนองนิ่งนองโอ้ยหล่อจนเหนื่อยรำคาญอะวิวอวิวอโทรเรียกรถพยาบาล
รอจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะฆ่าไปแดก
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วแตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วโว้ยแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกเราจนตาแตกเธอเราจนตาแตกบ้าไป
หล่อจนตาแตกแตกตาแดกแตกทำไมรีบเข้าไปทักก็กลัวว่าหมาจะฆ่าไปแดกแดกใจมันเต้นตึกตักโอ้ยหัวใจมันจะแตกแตกดูดีเลยขนาดเนี้ยมองทีตาแทบแตกแตกหล่อมันก็แทบพบุตรเราจะเกือบเดินสะดุดเราจะหนูอยากใช้ชุดเราจะกำลังกระชุดเราจะมาอะไรเราแบบใครเราก็ใครเราชิบหายกันมันยายเรามาแต่งงานกันไหมแต่งงานกันไหมคะอยากเป็นภรรยา อยากจะได้เธอมาโลกก็จะสนเราก็คนทางตำรวจเราจะนุ่งยังจำนวนเราก็ดีไม่มีแล้วหล่อวัวตายควายล้มแหละหล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะฆ่าไปแดก
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วแตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วโว้ยแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกเราจนตาแตกเธอเราจนตาแตกบ้าไป
คนนั้นก็ดูดีอะแบบว่าตาแตก อืมตาตาตาแตก
คนนี้ก็โดนใจเห็นแล้วใจแตก ใจใจใจแตก
มาแต่งงานกับผมได้เปล่า คุณเป็นเจ้าสาวและผมจะเป็นเจ้าบ่าวถ้าคุณโอเคเดี๋ยวจะแถลงข่าว Will you marry me แต่งงานกันสักที
Say yes, say yes, baby, one more time. Say yes, say yes จะตกลงหรือเปล่า
Say yes, say
เรียกที่รักเป็นสรรพนาม Will you marry me แต่งงานกันสักที
รอจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะฆ่าไปแดก
อืม
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตก
เฮ้ยล่ะ
เราจนตาแตกเธอเราจนตาแตกมาไป
อ๋อ ยังไงอะ No.
เรียกที่รักเป็นสรรพนาม Will you marry me แต่งงานกันสักที
รอจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะฆ่าไปแดก
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตก
เฮ้ยล่ะ
เราจนตาแตกเธอเราจนตาแตกมาไป
โอ้ ทุกคนจบไปแล้วนะคะกับ เอ็ม วี เพลง Ta-Taek อย่างที่บอกไปนะคะเป็น เอ็ม วี ที่มิลลิเนี่ยร้องคู่กับ WONDERFRAME แต่ตอนที่เราบอกตอนแรกว่า featuring กับ WONDERFRAME นี่ไม่ใช่นะเขาร้องกับ WONDERFRAME ใช่ไหมแล้วก็ featuring กับ YINWAR เอาจริงๆเนี่ย เออ ตาแตกหล่อตาแตกบอกเลย เอ็ม วี นี้เนี่ยหล่อตาแตกจริงๆ หล่อมาก แล้วคือยอมรับเรื่องแบบว่า costume ของ เอ็ม วี นี้จริงๆแบบว่าตั้งแต่หัวจดเท้านี่คือแบบว่า ยอมต้องยกนิ้วให้แบบจัดเต็มเต็มเต็มมากๆมิลลิ WONDERFRAME นี่คือตั้งแต่หัวจดเท้านี่นางแบบ สิบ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 แล้วผู้ชายก็คืองานดีมากคือตอนแรกเนี่ยตอนที่เขาเป็นฉากแต่งงานแอนรอลุ้นว่าเจ้าสาวที่มายืนตรงนั้นน่าจะเป็นใครนะแต่เขาไม่เปิดหมวกคืออะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็ยังมีแบบว่ามิลลีเดินคู่มากับ WONDERFRAME แล้วแบบมาแบบ WONDERFRAME ก็ใส่ชุดแบบเจ้าสาวแล้วมิลลีก็ใส่แบบเป็นแบบมาเฟียนิดนึงอะแล้วคือแบบมัน sassy มาก แล้ว เอ็ม วี นี้บอกเลยว่ามิลลีผอมลงเยอะมากแล้วแบบ ทุกคน นางแบบนางดูตัวเล็กไปเลยอะเฮ้ยนางนางดูเป็นสาวนางดูแบบนางดูสวยขึ้นอะสำหรับ WONDERFRAME นี่ก็คือ เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะอยู่แล้วคือแอนอาจจะติดหูกับเพลงที่นางร้องคู่กับแกงส้มที่เป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวหนึ่งอะแล้วทีนี้เนี่ยเสียงนางก็จะเป็นเอกลักษณ์ของนางอะเอ่อ WONDERFRAME ก็คือ แรปได้แรปได้ดีเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบร้องเพลงเพราะมิลลินี่ก็คือต้องยอมรับแล้วก็ต้องต้องยกนิ้วให้นางอะนางนางนางแรปได้ดีแล้วก็แบบมีการพูดถึงแบบอยากแต่งงานเหมือนพี่ตูนซึ่งแบบทุกคนพี่ตูนเพิ่งแต่งงานไปเมื่อเร็วๆนี้แล้วแบบ นางก็แต่งเพลงนี้แต่งท่อนแบบนี้แล้วนางก็เอามาร้องแล้วแบบ ทันด่วนมากแบบเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองจริงๆ คือเราอะชอบเป็นแล้วก็เป็นหนึ่งใน เอฟ ซี ของน้องมิลลี่เหมือนกัน ก็คือชอบเพลงที่นางทำออกมานะคะ เอ็ม วี นี่คือเป็น เอ็ม วี แล้วก็เป็นเพลงที่ดีเลยนะทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะ แต่ก็อย่าลืมเข้ามาดู reaction วิดีโอนี้ของเราด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของแอนด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าแอนจะมาทำ reaction เพลงไทย เพลงลาว เพลงอีสานอะไร หรืออะไรอื่นๆก็ตามนะคะ อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ